สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเว ชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตรา ปชา อัตตทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญะตะจาริโน เนวะเทโว นะคันธัพโพ นะมาโร สหพรหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อะนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิฏฐกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานักขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สะมะโน โน คะรุ ยะทาตุเมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมา อะกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคะระหิตา อิเมธัมมาสะมัตตา สะมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมา อะนะวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปะสัฏฐา อิเมธัมมาสะมัตตา สะมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห อุปะสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายุง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะสุขาวะหานิ อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายัง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน โลกามิสัง ปะชะเห สันติเปกโข โยทะกาเยนะ สังยะโม วาจายะ อุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโน ปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเว รักขะติธัมมะจาริง ธัมโมสุจิณโณ สุขะมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจิณเณ นะ ทุคคะติง คัจฉติ ธัมมจารี สัพเพสังขารา อนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคัณเหยยะอปัณณกัง พาหุงเวสะระณังยันติ ปัพพะตานิวะนานิจะ อารา มะรุกขะเจตยานิ มะนุสสา ภะยะตัชชิตา เนตังโข สะระณัง เขมัง เนตัง สะระณะมุตตะมัง เนตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ โยจะพุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สะระณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสะมุปปาทัง ทุกขัสสะจะ อะติกกะมัง อริยัญจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสะมะคามินัง เอตังโข สะระณัง เขมัง เอตัง สะระณะมุตตะมัง เอตัง สะระณะมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นานวะ นานวาคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตตีตัมปะหีนันตา อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุบรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโคมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยา เทวตา สันติ วิหารวาสินี ถูเป คะเร โพธิคะเร ตหิง ตหิง ตา ธัมมทาเนนะ ภวันตุ ปูชิตา โสตถิง กโรนเตถะ วิหารมัณฑะเล เถราจะมัชฌา นะวกาจะ ภิกขโว สารามิกา ธนะปติ อุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสสรา สัปปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล ปุญญัสสิทานิ กตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจะพยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปัตติทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะปะปนตุ เตสาสาสิชฌตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน